คลิปนี้พามาดูกระปอมกาเท่าตำนะ ดัว จัว มา เนกมาหัวหน้า เอากราบสวัสดี งามงาม มิตรรักแฟนหมัดมวยมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อยู่กับฉันบ่าวบนรถไถซิ่งแล้วก็แฟนเพจบ่าวบนรถไถเงินล้านนะ วันนี้ฉันจะพาพวกนายทั้งหลาย มาชมกับปอมกาเท่านะนี่รุ่นเจ้าคุณปู่นะใครเกิดทันถือว่าหนวดงอกแล้วตอนนี้ โอเคนะ ตอนนี้เขากำลัง ตำกกไม้ตำกกไม้ แล้วใส่เกียร์ถอยใส่เข้าไหมใส่เข้าแล้วถอยด่าเข้าไป สำหรับเจ้าคันนี้เป็นสเปค 6006 T5 นะ ขับเคลื่อนโดยบักกิ้งดาก บักกิ้งหน้านี่มีไว้ถ้าเลี้ยวแล้วก็ค้ำไม่ให้หน้ามันหัวสุบลงเท่านั้น จังหวะนี้เขาจะมาจิ้มที่เง่ามันนะ เนกไป เนกไป เนกไปเนกไปเนกไป เนกไป เนกไป เนกไปโอ้โหเอาเสียงกำลังจัด โอ้โห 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 เอา แล้วก็ถอยดากลงไป บัวมา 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 เอาถอยดากไปแล้ว อย่างวันนี้เอายังไงหัวหน้า เดี๋ยวฉันจะพาชมไปเรื่อยโอ้ฉันตกหลุมนะขอโทษขออภัย มาแล้ว เดี๋ยวพามาชมกันนี้ซะหน่อย นี่ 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 อ่ะตอนนี้เขากำลังจะงัดต่อนะ จ้วโอ้โหงัดขึ้นมาสวดฮอตตาไฟอะ จังหวะนี้ถอยดาก ถอยดากลบไป แล้วเขาจะทำยังไงต่อ อ่ะ จิ้มนะ จิ้มแล้วงัด ผ่านแล้วเจ้าคันนี้มาชมเจ้าคันนี้ต่อฮะ นี่ครับ นี่ครับ หน้างานของเขา ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ค่อนข้างที่จะ โอ้ มันอยากตุ้มปัดตุ้มเป๋จังหน่อยเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะ แห้งเติบนะ น้ำท่วมทุ่งหมกม่วงหลงเหลงเลยนะ เอาเน็กคอไป จังหวะนี้ว่ายังไง ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วถอยดากหลบมาเลย เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายดูแบบมันๆแต่ว่าตอนนี้ เขาก็ระวังงาไม้มันซั่วหม้อน้ำเขานะก็ระแวงนะ เพราะว่าหน้างานแบบนี้มันเสียงนะเสียงเยอะนะ มันมีงาไม้งาไล่นะ รีวิวให้ที่ล่ะ เหยียบจนห่มแปรว่าสัน เอา จากวันนี้กระปอมกาเท่าก็ไปเวียนอยู่ต้น บักม่วงหิมพานต์นะ ตอนนี้เขาก็จะยู งานนี้บึ๊บมา โอ้ย เอาถอยดากลงไปจักหน่อย ก็ใส่เกียร์เดินหน้ามา บัว โอ้ หน้าเบิดเทอเลอร์แล้วครับ เขาก็ภารกิจเขาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วตรงนี้ แล้วเขาจะเคลียร์เล็กน้อย มันคือบ่ใส่เกียร์ถอยให้เย็น เจอกันในคลิปหน้านะ